ฝากหัวใจ เนี่ยเด้อ น้อง หัวใจสาย ฝากไว้ ก่อน ฝากไปนอนในบ่อน หัวใจคนเนื้อผู้ลาย โอ้ยคืออาย อยากได้ สัง นี่น้อง มายังบ่มีสาว ตาบอดก็บ่เคยหลอกลา ยังเป็นน้องงอโสดสบาย ได้อุลากับใจอยากหมายปอง ไอ้ก็ถามนวลนางก็บอกปาง ในหัวใจบางบ่ดองถ้าบ่มีคนนี้อยากจับจอง โอ้เนื้อทองนวลน้องให้บอกมามีบ่ลา บ่ลามันจะพ้นเก่าพ้นผู้งามจังจัง ตั้งเจ้าไอ้ข้อบอกแม่สาว ว่าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าว่าเจ้าอยู่กับไผนอกจากในหัวเรือนผู้ของน้องมีบ่ น้องเอ้ยตัวอายยังเป็นโสดยิ่งได้โปรดตัวอายแต่คนสวยเรื่องพี่นี่นะมันบ่รู้ กราบลองสวยเถิดหนาเวลาคุณ ไอ้หักยามนอนจึงทำก็อม จึงขนมงามงอนบอกง่ายนี้ อาจจะอยู่เป็นผู้ดวงชีวิต โอ้คนนี้ละปากเธอขวัญใจขอจงไว้ จงไว้อย่าเจ้าไปเป็นอื่นน้องสิเอาจากมือไอ้สิมาแต่งน้องแต่งน้องให้ลองเมากามา เมาเบิ่งหน้า มึงหน้าสิเอากาจากแสนสิเอ แว่นเอาเพชรก็ได้ เว้า โอ้ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ย ละว่าลม เอ้ยเพิ่นว่าลมฟ้าดิน ลมเย็นเย็นลมแม่ห่างลูกหนึ่งโนละนะ เลี้ยวบัดนี้ลมเอ้ยลมผู้สาวสำหน่อย เขาหัวเย้ย โอ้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 ย เขา ใส่กัน แสนลำพังโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย น้ำ ป้าบัดนี้เป็นจะได้แล้วพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ฟังเรื่องการแสดงนี้แล้ว ละมือนี่แปลงกวีขันสิเรียบเรียงมาเป็นเรื่อง หลายวงการก็เคยดินนิทานก่อนนั้นแตกต่างแล้วแต่ไผสิขีดคนอาจารย์เต็มแต่งประพันธ์ ละล้างคนที่ชอบเรื่องนิทานเก่าเด้อเดิมปลาพุ่นแล้ว ละทางพ้องอาจารย์เขียนแต่งให้ทันสมัยสำ ละแล้วแต่สำนวนปัว โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ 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 ละผู้ฟัง แล้วแต่สำหรับมนกูว่าจะสินเข้าใส่ ผู้คนฟังคิดว่าเรื่องนิทานนี้ต้องแม่นจริง เห็นบ่ขาวก่อนกี่เด้อก่อนกี่ฟังคำแต่งนิทานสอนคุณแล้ว เรื่องสินใสน้ำเอาอาเสียญาติสิ่งกุมพันนาย เดี๋ยวนี้นานมาแล้วหลายคนฟังอย่างอื่นเรื่องหลายคนคิดคันว่าเรื่อง นิทานนี้ ต้องแม่นจริง โอ้ยน้อยใหญ่ โอ้ ย โอ้ย น้ำ สิบนิ้วขอกราบประธานที่เราหลับจับนิทานในกระดานนี้ สมบูรณ์น้ำตามทองเดืองขน่อยน้ำเดียวเศรษฐีสมบูรณ์ และกับเมียก็คือแม่แพงสีเอากันมากันหลายฝ่าลายปีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ลูกก็จนใหญ่แก่กาหน้าบานอยู่ในเมืองในวังในก็มีคนการคนงานหลายมากหน้าหลายตาพี่น้องเลยแต่ว่ามื้อนี้แม่แพงสีก็จ้าไปจังใดยังบ่ทันเห็นหน้า
ได้ยินเสียงมีหกนกกา ทำเพื่อหาเหมือนว่าจะ น้องหนูพาภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งไห้คอนเขาขาหนึ่งกันครึ่งหนึ่งไปป่าพนาวันไอ้บ่อ่านทอนใจขึ้นโกน้องหินคอยก่อนหน่อยก่อนใหญ่ยังหาสมัยแนมในก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบดินนงคิดหอดเด้ห้อยกอดเคยมันจง ออกแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงข่าวย้อนผู้บ่าวเข็มมาราใจ ดำ ไอ้บ่จำในบ่สัญญาตั้งน้องมาครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยสั่งมามิชีนี่สายลมไม่มีน้องนี่ยังเฝ้ารอพ่อคอย เพราะอยากบ่อยเอิดผู้เอินหาว่าจ้าบ่แน่นปันแฟนแฟนผู้หรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจได้ได้ทางออกลมที่ต้องดังว่าว้อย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 ใจบ่อยเดี๋ยวแม่นแม่งเอี ของน้องต้องด้วยใจ อยู่ในน้องกันสุขน้องเขาตามลองตามป่าตามดอนตามภูเขาเราหาผู้แก้มมาได้ขึ้นมาเนี่ยทอนมากอดหอมแก้มมันอ่อนมากอดหอมแก้มมันอ่อนให้คนเอาสอนไอ้เคยลอง สายลมต้นผู้ลังตามสายลมต้นผู้ลังตามกับผู้ขามมาในเนินเนินเสียงเงินเสียงเงินน้ำนมเยิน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 ได้ยินเอินแน่ว่าน้องน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเหนือสีเมืองเหนือ
โอ้ย อยากสีดิตี้ คนใส่ไฟกับโมเมนธรรมดาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อ
ลุกแต่เลิกตื่นแต่เช้า ย่ำพอเว้าเนี่ยใดกับโอ้ย น้ำหลังฟังความแต่ว่าอันสายฟ้าพระเจ้าคือพระท่านเห็นแล้วก็พร้อมทั้งบักแมวบักแมวเนี่ยบอกโอ้ยแต่ละมือละวันไหนกินข้าวสุกเสียข้าวสารก่อนว่า
จังว่าคอยว่านี่ล่ะ เป็นหยังสายฟ้าคือบ่ทั้งเห็นป่านนี่
ก็แมนอยู่หันละ
สวยพอแห้งแล้ว
จักอยู่จังไหน
อยากไปแมว
จะแม่นโพดแม่นโพก็ย่อลูกก็ดี บักแมวก็จะแม่นยังว่า
แต่จังว่าคอยว่าจะมาปรึกษาหารืออันเรื่องสายฟ้านั่นล่ะ
สบายดีพอสบาย
แน่
เขามาพอดี
ดีแม่
มาแล้ว
สบายดีลูกหลา
สายผ้ามาแล้วพอแม่
ความสุขจงมีกับเจ้าลูกเอ้ย
เอามานั่งลงลูกหลาก่อนข้ามอีเมีย
มาเมื่อนี้โอ้ยลูกไข่
ไม่เป็นหยังมือนี่คือหน้าตาสี
ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แต่ละคนแต่ว่าสายฟ้ามาเป็นจะคือบูดแท้
ยังมาคอยว่าน่ะสีมองเศร้าแท้ลูกหลา
พ่อแม่
เออ
พ่อแม่หูบอตอนนี้ สายฟ้านี่นั่งกะคิดนอนกะคิดกินบ่ได้นอนบ่หลับเป็นเวลาหลายเดือนหลายวันได้พอ
เอา เป็นจังไดจังว่ากินบ่ได้นอนบ่หลับมันเป็นจังไดลูกไผเว้าหยังให้ลูกฮะ
อาจจะเว่ากับลูกเพิ่น
คือจะสี่ดอกพอ ที่ว่าสายฟ้าขึ้นมาหาพอในมือนี้มีเรื่องสิมาเว้ามาจาน้ำพอนั่นล่ะพอ
บ่มีอีหยังสิบอกก็พออย่าได้เงินสิบอก ถ้าจะได้เงินไปดินไปเที่ยวบ่ยากพอให้โลดจะได้เท่าไรบ่ต้องห่วงบ่นี่ลูกพ่อเสียอย่างลูก
โอ้ย นี่พอ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว ที่ว่าสายฟ้าได้เว้ากับพอ ตลอดหลายเทือที่ผ่านมา
เอา
พ่อบอกเคยสิเห็นดีน้ำสายฟ้าเลยคือจะสี่พอ สายฟ้าขึ้นมาหาพอในมือนี้สายฟ้าน่ะอยากให้พ่อได้ พ่อปานมุ่นปานมั่งสาพ่อ
เอา
เอ้า
โดนประไดพอสิปันนะพ่อ มันหลายเดือนหลายปีแล้วได้พ่อสิหายลูกข้องขาข้อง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 แล้วก็ข้องมันเป็นไปบ่ได้ได้
ลา
โอ้ย
พ่อ
สายป่าเอ้ย
ลูกโอ้ย
แม่ก็ยังบอกแล้วเด้ หากว่าสายพิษมามือใด ก็จังแบ่งกัน
แม่นเป็นพ่อแม่ลูก
แม่มีมุ่นมีมั่งหลายๆขั้นบ่ปันให้ลูกทั้งสองแม่สิให้ผู้ใดก่อนข้ามอีแม
จักสิให้ผู้ใดมีตั้งแต่สายฟ้ากับสายพินแต่ลูก
่
พ่อกะฮูกแม่กะฮูกว่าน้องสายพินนั่น10 กว่าปีแล้วบ่ได้มาอยู่อยากถามเขาจักตายจากยังเดี๋ยวนี้พ่อ
โอ้ยอย่าบอกใส่ร้ายไปความน้องปานนั้นลูก
พ่อฮูกบ่ มันหลายเดือนหลายปีแล้วได้พ่อไม่ต้องจมหาสายพินก็ได้พ่อพ่อจมหาสายฟ้านี่พ่อที่อยู่น้ำพ่อนี่เวลาพ่อเจ็บพ่อป่วยผู้ใดเป็นคนบางแย่พ่อ
โอ้ย
พ่อเสียเถอะพ่อหายไม่แล้วไปพ่อ
ก็แมนอยู่ลูกเอ้ยแนวใดก็ใจเย็นๆไว้ก่อนลูกเป็นอย่างคือว่าใจห่อนบ่ฟังพ่อกับแม่แต่ลูกฮะ พ่อไหนนี่พ่อได้ดู
พ่อ มูลมั่งเจ้าก็มีมากไม่ไก่กองเจ้าแบงหลักก็แล้วพ่อ เวลาเจ้าตายไปจะเอาไปได้บ่พ่อ
ลูกหลาฟัง
โอ้ยอัน
หรือว่า
แม่เว้าก่อนลูกหลา
นี้เราพอ
แม่ อีหยังล่ะแม่
โอ้ย ลูกแม่เอ้
ฟังลูกฟังแม่เบา
ย
อย่าสิใจห่อนลูกแนวใดลูกก็ต้องได้แน่นอน
โอ้ ย น้อง
คำใดพ่อแม่บอกเคยสิตามใจลูกเลยพ่อแม่
อันเดี๋ยวนี้ละลูกแม่เอ๋ย ฟังก่อนแม่สิเว้าในเรื่องเขาเป็นจริงเด้น้อง
หรือว่าอย่างไรแม่หรือว่าแม่สิตอบตกลงบ่แม่ตอบตกลงเซ็นมุนเซ็นมั่งเลยบ่แม่
ลูกหลา และลูกแม่เอ๋ย เสียงที่ว่าจะให้ลูกว่าไปในวัน นี้ แม่นี่มีน้องใจตั้ง ความหวังเอ้ย อำลูกแม่ และสายฟ้าเอ้ย ลูกแม่มีเพียงแค่ทั้งสองเท้าเป็นคู่กัน
แม่นพ่อแม่
ย้ำลูกว่าจังสัน ให้ฟังแม่น้องใจ ได้น้อง และลูกแม่เอ๋ย น้องผู้ไก่ไรลังบ่อวยมากันคืน บ้าน
ก็ย้อนว่ามันหวยมาตลอด10 กว่าปีแล้วแม่เจ้าสิจมอะไรเอาวนแบบกระดอกกระเดียมันตายแล้วบ่จักแม่
ฟังแม่ว่าจะตา
โอ้ยลูกเอ้ยฟังแม่เบาก่อน
น ทานคำเอ้ยก็ลูกแม่ และสายฟ้าเอ้ยหากสายพิน เขาก็ เพียงแผ่ไว้วันนั้นแม่สิปัน
แม่ของขาสายพิษนี่จักเดือนจักปีแล้วแม่
ลูกแม่เอ้ ย โอ้ ยน้อง และลูกแม่เอ๋ย หากว่าน้องผู้นั้นกลับเอาดอกขึ้นมา บ่ต้องว่าใจ แม่แบ่งกันในวัน นั้น ให้เราวันเขาคืนมา สานอกพังลูกสายแม่
แม่นพ่อแม่ลูกหลานแม่นพ่อแม่
สายฟ้าเอ้ยมูลมังมีเพียงแอว สิยอมวน แม่ แบ่งกันโอ้ยน้อแก้ว แม่ แบ่งกัน นาคนไอ้ โอ้ยน้อ ไปนา ลันน้อง
นี่แม่
เมียบ่ปันให้ลูกสิปันให้ผู้ใดถ้าให้น้องกลับมาก่อนแม่ว่านั่นเนาะลูกหลานเนาะ
แม่
อันแม่ให้เจ้าใส่เจ้าซอยคู่มือนี่แม่ว่ากับเพียงพ่อแล้วล่ะ
แม่
ฮะ
คำคาถาสองคำคาถามันเป็นไปบ่ได้ดอกแม่
เอา
ตอนนี้สายฟ้านะต้องการอยากมีสิ่งของเป็นของตัวเองได้แม่สิมาของถาบักสายพินจากดนประไดมันสิกลับมา
ลา
แม่ พอ จะได้กระทางมือนี่สายฟ้านี่ต้องได้ปั่นมุ่นปั่นมั่งน้ำพอนะแม่เอาแต่ได้กระทางเฝ้าเส้นกับพอ
พ่อโอ
เจ้าอย่าเว้ากับพ่อกับแม่จังสี่ลูกหลามันสิเป็นบาปเป็นกรรมได้ลูก
้ยลูก เอ้ย มันสิเป็นบาปเป็นกรรมคือเมวานะลูกเนี่ยใดกะถาน้องมาสะกอน
เป็นไปบ่ได้ดอกพ่อ
มูลมั่งมรดกทุกทอดมันบ่เป็นของเจ้าสองคนจะเป็นของไผ
นี่พ่อ พ่อหูบ่ ถ้าหากว่าสายฟ้าบ่ได้หมุนมั่งจากพ่อมานี่ถ้าหากว่าพ่อกับแม่บ่เซ็นให้สายฟ้ามานี่อีหยังมันจะเกิดกับพ่อกับแม่ฮะ ตลอดหลายเดือนหลายปีที่สายฟ้า
ลูกหลา
ข้องข่าววันนี้มานี่มันโดดเลยเลยพอ
สายฟ้า
คำคาถาสองคำคาถาคนข้องถามมันทรมานสันไหน
เป็นอย่างสายฟ้าจังเว้ากับพ่อจังสันลูก
พอ
เป็นอย่างลูก
เว้าดีก็เว้าแล้วเว้าให้ก็เว้าแล้วพ่อจะเอาจากไหนเนี่ยฮะ
เขาเว้ากับลูกเบิ้ง
โอ้ยเดน้อง
เจ้าของซ่องเพิ่นได้ไล่อยู่หน้าเวทีเด้อ
ยามได้ฟังลูกเว้า
เพราะกล้องมันซูมบ่ได้นะทุกคน
มันเอาอาลาอยู่ในใจ ยามลูกมาคันจากไทยระหว่างใด ยามนี้ มันเต็มที่ทั้งเจ้าเดี๋ยวหัวผู้เป็นพ่อ
พ่อไม่ต้องคิดอย่างไรดอกพ่อ
โอ้ยเดน้อง ยำลูกมาขั้นเก่าขอโอ้ยบอนตันอยู่บ่เศร้า พอยังว่าให้โลกคอยไฟเจ้า กำไฟใส่เพียน ลูกบ่ยินบ่คำจาอีแม่เฮียม ผู้บอนว่าเอา
พอ
แม่และลูกหลาถ้าน้องกลับมาก่อน
จักเดือนจักปีละพ่อถ่ายนะพ่อ
ไอ้สงสารนั้นเจ้าเนื้อหัวเอ้ยผู้เป็นพอง โอ้ยเด่นน้องพ่อกับมีตั้งแต่เจ้ากันกับน้องแต่ผู้เดียว และพ่อบ่อยู่ยุคหาย สิกำฝ่ายละคนใด กันบ่มาทั้งสองอีพ่อแพ้ กันตอนนี้
แม่และลูกหลาให้ก็ต้องให้เบิดสองคนลูก
ให้พ่อฟังคำแก้วเนื้อหัวเอ้ยผู้เอาตอง โอ้ยเดนอ เอ้ยให้ลองคอยฝ่ายน้อง กันมาแล้วจังแบ่งปัน เอ้ยกามแบ่งเอ้ย
พอ
ลูกหลา
เป็นไปบ่ได้ดอกพอ
เดียวใดกระทายน้องกลับมาก่อนพ่อบ่ให้พวกเจ้าทั้งสองพ่อสิให้ผู้ใดสิให้ผู้ใดผู้หนึ่งมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกลูก
พอ
แม่และลูกหลาถ้าไปอีกจักหน่อยเนาะลูกหลาเนาะ
หลา
สายฟ้าขอถามพอหน่อยเด้อพอ
อันไหน
บักสายพินมันเคยส่งข่าวมาหาพออยู่บ่พอมันเคยโทรมาถามข่าวพออยู่บ่พอว่าพ่อกับแม่นี่ยังอยู่สนุกสุขสบายอยู่บ่อันนี้มันไปมิดมีซีซอง
บักหลา
ลูกหลา ให้พ่อนบกสินบไปพ่อไหวกสิไหวดู
พอ คำกระถา
เอา
สองคำกระถา
เจ้าอย่าไปนุกไปไหวลูกจังสันจักหน่อยลูกสิเป็นบาป
เฮ็ดจังได
นี่เมื่อว่าดีแล้วพ่อแม่บ่มักจังซี่ดี
เป็นกรรมเด้
เรื่องมันจะเกิดมือนี้ก็ให้มันเกิดไปเลย พ่อแม่จะได้หูพ่อแม่จะได้เห็น ว่าบักสายฟ้ามือนี้ เสียให้พ่อแม่หูไปเลยพ่อแม่ไม่เมื่อว่าพ่อแม่บ่มัก
ฮะ
แมว บักบุญเม บุญตา จับสองเท่านี่เขาไปขังไว้อยู่ในห้อง
ฮะ
ฮะ
ลูกหลาน
บักหลา
เป็นอย่างนี้ลูกจังบอกก็พอจังสีลูกหลาน
เป็นหยังไงพอมได้
มึงจะฟังความกูป่ะฮะ
เขา
สายฟ้า
เป็นใจลูกเขาคือเป็นจังสี
พอ
ลูก
แม่
ลูกหลาน ใจเย็นๆไปก่อนเป็นอย่างลูกหลาน
ลูกว่าออกมาได้จังใด
พ่อแม่หูบ่ ถ้าหากว่าพ่อแม่บ่ยอมเส้นมุ่นเส้นมั่งให้บักสายฟ้ามือนี่อย่าฝันว่าจะได้ออกมาเห็นเดือนเห็นตะเวน เฮ้
โอ้
คุณแม่
สายฟ้า
บุญตา
เห็นจังได
บักแมว
ลูกเขาคือมาเป็นจังสี
ลากสองเท่านี่ เขาไปขังอยู่ในห้อง
ลูกคือสายเลือดของแม่
ปวดหา
เป็นอย่างลูกคือเสียจากที่ลูกหลาน
ย้อนหยังบ่แม่
ลูกหลาน
ย้อนนะพ่อแม่นี่บ่มักดีซะเนี่ย ว่าเส้นให้แต่ทำดินมันก็จบแล้วแม่
แล้วพ่อ บ้านเปล่า
เป็นจังไดเท้า ลูกเฮาคือมาเป็นจังซี่
แล้วพ่อ บ้านเปล่า เลี้ยว ลอง เสียงหัวใจ ผัวเอ๋
เด้แม่ แม่สิมาห้องมาให้หยังฮะ
ข่อยก็เบิดปัญญาสิบอกกับลูกเลยเท้า
ลูกแม่ จูบลงไปในสวง บาดเสีย ยินดูเสียง เบา
เด้แม่
ข่อยบ่นึกบ่ฝันว่าลูกเฮาสิเป็นคนแบบนี้
เส้นให้มันก็จบแล้วพ่อกับแม่
ลาเวียน พ่อเปล่า เมา เปล่า
เขา เดี๋ยวไหนก็อดเอา
เงาพอปานโนเป็น โน เป็น
แนวไหนมันเกิดมันก็ต้องเกิดบนนี้เท่า แนวไหนเฮาก็เส้นบ่ได้ดอกข่อยว่า
พ่อกับแม่เลือกไปเองนะแม่
และลูกแม่เอ้ยนอนลูกลาสั่งอามา เบาสิ่งว่าควร
ก็ย้อนว่าพ่อแม่เป็นคนแบบนี้แหละ พี่สายผ้าต้องเห็นแบบนี้ก็ย้อนหยังย้อนพ่อกับแม่ก็ยอมเส้นมูล
ลูกบอกมา นี่แก่นวลยันเป็นบาปโนเวรกรรมก่อนคำเอ่
แม่ บาป
ย
บาปเป็นขี้สร้างสุบยามากกว่าแม่ใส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 บาปกูเห็นสิมีบาปแม่
ลูกหลา
ใจผ้า
สายฟ้าเกิดบ้านเนี่ยบ่เคยเห็นบาปเห็นบุญเลย
เจ้าเป็นอย่างคือเป็นคนแบบนี้ลูกหลาน
และลูกแม่ และลูกแม่เอ้ยแพงแม่เอ้ยเจ้าอยากทำคะแนว นี้
แม่สิห้องสิหายหยังแม่ ฮะ
และเท้าสาธิตน้อย ไอ้ป่าเอ้ยลูกชายแม่
แม่ ท่านว่าสายฟ้าเศร้านี่แม่กับพ่อสิยอมเซ็นมุ่นเซ็นมั่งหายบ่แม่ ฮะ
และลูกแม่ และยานมีกรรมโลกบาปเด้อ
แม่เรื่องบาปเรื่องกรรมนั่นสายฟ้าบ่ย่านดอกแม่สายฟ้าย่านบ่มีเงินเท่านั้นล่ะแม่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันใส่เงินแม่
ตาน้อยลูกอย่าทำ โอ้ ยลูกแม่
เขา เหตุจังไหนมันก็บ่ฟังความเมาดอกถึงมันสิตาย
ลูกหลาน
เฮาก็ต้องตายย้อนมือมันนี่ล่ะ
เอา เป็นอย่างลูกเขาสองคนคือบอกคือกัน
แม่ พอ นี่เมื่อว่าจังไหนพ่อกับแม่กับบ่ยอมเซ็นมุ่นเซ็นมั่งให้แล้วนี่
ฝึกหลาน
แมว ลากตัวพ่อกับแม่เข้าไปขังอยู่ในห้องเดี๋ยวนี้
สายฟ้า
บุญมี บุญตา
ลูกหลาน
สายฟ้า
ไป
เป็นอย่างลูกจังเฮ็ดกับพ่อกับแม่แบบนี้ลูกเอ้ย
ลูกหลานซอยแม่เลยลูก
เสียให้พ่อกับแม่หักเจ้าเหมือนแปะ แทงเจ้าเหมือนกัน
อย่า
พ่อกับแม่ ท่านว่าพ่อกับแม่หักแพงสายฟ้า พ่อกับแม่คือไปตามที่สายฟ้าต้องการเลยไหม
ไอ้ฟ้า
เอาไปแม่
เอาเป็นอย่างลูกคือเป็นจังสิ
ไป
บุญมี
ป้าผมเป็นนะแม่
เอาพ่อกับแม่ไปขัง ว่าต้องไอเห็นเดือนเห็นตะเวนไปเลย
ลูกหลาน อย่าเห็นจังสิลูกมันสิเป็นบาปเป็นกรรมลู
เรื่องนั้น สายฟ้าบ่ต้องเป็นห่วง
ก
อันเรื่องพ่อกับแม่นั่น เรื่องปั่นมูลปั่นมั่งก็คือกัน แต่เมื่อวานนี้ เฮานั่นเข้าไปกับบักเสียวบุญมี
ว่าจังไหน
ได้ยินแล้วเว้าว่าแล้วสิเก็บมูลเก็บมั่ง ไว้ให้บักสายพิน แต่ว่าสำหรับโตนั้น เล่าสิบ่ให้แม้แต่ให้เดียว มูลมั่งสังขยาเงินคำกำแก่อยู่ในธนาคารเป็นร้อยร้อยล้านเราก็สิบ่ให้เราบอกจะสั่นเด้บุญสายฟ้า
ป้าหน้าผมบอกบุญตา
ปานนั้น บ่เสือไปถามโดดเสียวห้อง ถ้าจักสั่น
ใส่ฝ่าบ่คิดบ่ฝัน ดี นี่มือว่าพ่อแม่มักจังซี่ ขนาดว่าสายฟ้าอยู่น้ำกินเข่าห่วงผ้ากินเปล่าห่วงถวยพ่อแม่ยังบ่คิดเห็นความดีเลย
กระจักสั่นเฮาว่า มีแต่ว่ามีหยังเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งพ่อกับแม่โต ดวงทุกสิ่งทุกอย่างเฮามอบให้โตเบิด
ไปเลย
โตเป็นจัดการ
สายฟ้าบ่คิดบ่ฝัน ว่ามื้อนี้สายฟ้าจะได้มาหูความจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมูลมั่นที่พ่อแม่มีนี่พ่อแม่ต้องจงไว้ให้บักสายพิน ตลอดหลายปีที่สายฟ้าใหญ่มา สายฟ้าบ่เคยได้รับความเป็นธรรม บ่เคยได้เบิ่งมูลเดือมันน้ำพ่อน้ำแม่ เพียงแต่อยากได้มีแต่ขอเอาดำ50ดำแสนมันจะพอกุ้มกินบ่ฮะ แต่ว่ามันเป็นน้ำหมักสายพิน ถ้าบ่หากว่าบ่มีบักสายพินอยู่ในโลกนี้ ชีวิตบักสายฟ้าคือสิมีความสุข บักสายพิน มันคือเสียนหนามแทงใจของบักสายฟ้ามาตลอด นับตั้งแต่ผู้แสบผู้สาวนี่ น้องจำป่าที่สายฟ้านี่หมายปองไว้บักสายพินมันยังเอาไปคล้อง ดีมือนี่ สายฟ้าสิไปน้ำจองล่างจองผ่านมัน มันสิอยู่เจไหน สายฟ้าสินับไปหาคนคว้าหามันให้พ่อบักสายพิน